โอ้กัปตันตะวันแบบเท่มากเลยเพื่อนๆ ดูแลนะ <laughs> ขี่วัว <laughs> ขี่วัวมอมอ มอโหโห
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้จะมาจะมาเล่น แค่นี้กันเลย
ว้าวกัปตันตะวันนะวันนี้ตะวันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนคะ โอ้ เท่เลยอะ
เออ
ไหนลองแนะนำซิข้างในมีอะไรบ้าง
อันนี้จะคือกระดิ่งสองกระดิ่งถ้าเราหมุนเนี่ยมันก็จะกิ้งกิ้งอันนี้ก็
อ่ะ เอออันนี้ปุ่มสตาร์ทนะ
ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยก่อน
แล้วก็อันนี้จะเป็นหยอดเหรียญตรงนี้นะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นปีนปีน
อ้าวเริ่ม
ข้างหน้าจอข้างหน้าจอก็จะมีว่าเราจะขับไปเที่ยวไหนด้วยนะ อ่ะคาดเข็มขัดแล้ว
เออ
อ่าหยอดเหรียญสองเหรียญ
ยี่สิบห้าสิบ
ยี่สิบนะสองเหรียญ ปึ้ง
สอง
ปึ้ง สตาร์ท
กดอะไรอ่ะ
ว้าวเลยนี่ก็โหหอขึ้นแล้วหอขึ้นหอขึ้นแล้วเพื่อนๆ โห หมุนไปหมุนมา โอ้หอขึ้นแล้วหอขึ้นแล้ว โอ้ เฮ้ยมันน่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ดูดิ หมุนไปหมุนมา ตะวันก็ขับไปขับมา โอ้ดูด้านหลังดูด้านหลัง โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ หมุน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  เก็บเหรียญดูดูด้านในบ้างดูด้านในบ้าง โอ้ด้านในจะเป็นแบบไปเที่ยวทะเลนะ ขับไปแบบโอ้ ก็เก็บเหรียญไปด้วยนะเพื่อนๆนะหมุนหมุนหมุนบังคับไปด้วยเก็บเหรียญไปด้วย
โอ๊ยตอนดูแล้วมันเล่นอย่างนี้นี่เอง แล้วต้องหมุนพวงอะไร
ไป
อ้าว
เอาชนภูเขาชนภูเขา <laughs> เฮ้ยชนบอลลูน โอ้ โหชนชน โอ้กัปตันตะวันแบบเท่มากเลยเพื่อนๆ ดูแลนะ <laughs> ดูกัปตันตะวันดิ เท่อะ โอ้โห ระเบิด <laughs> ฮอระเบิด <laughs> ฮอระเบิดหรือเปล่าตะวัน ตะวันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุน
ตะวันยิงปืนบ้างยิงปืนยิง
ยิงปืนยิงปืนยิงปืน
กดสีเขียวยิงปืนนะ
สีเขียวนี่เหรอ
สีเขียวอ่าตรงกลางอันนั้น
อ๋อนี่กดนี้กดนี้ยิงปืน โอ้เกิดอะไรขึ้น ตูมเลยอะ โอ้
เราจะไม่ไปที่ที่มันเป็นที่เกิดอุบัติเหตุ
โอ
เราจะไม่ไปตรงเกิดอุบัติเหตุ
้
Go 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 go
โอ้ หมดเวลา กัปตันตะวัน ก็
ชนะหรือ
ชนะหรือเปล่ากัปตัน
สี่กับศูนย์แล้วหนึ่งกับศูนย์ศูนย์
ชนะไหม โอ้ ออกแล้ว หมดเวลาแล้วออก เดี๋ยวจะพาไปเล่นอันอื่นต่อนะ โอ้หมุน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 ปึ๊บ ขี่วัว <laughs> ขี่วัวมอมอ มอโหโหโหลีลาได้นะลีลา ลีลาไม่ธรรมดานะเพื่อนๆนะ มอมอ อันนี้มืออีกข้างหนึ่งปั่นอะไรอ่ะตะวัน หมุนอะไรอ่ะ ตกปลา อ๋อ
ใช่พอเวลามันเจอปลาใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
มันก็จะลงกับปลาแล้วก็
โอเค โอ
แต่เราจะไม่รู้ว่าอะไรยังไง
้ <laughs> ไปต่อแล้ว โอ้ อันนี้ตะวันกับพี่มิวมาเล่นเกมอะไรลูกอันนี้
วันนี้ปาร์ตี้
Funny Party นี่ Funny Party นะ จะเป็นแบบยิงไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ อ๋อ เอาเริ่มเลยหยอดเหรียญเลยคนละเหรียญนะ นี่ สตาร์ทแล้ว
เอาได้
อ่า loading อ่า เริ่มเลย โอ้ว้าว อันนี้กดสตาร์ทหรือยัง
Go!
Go มาแล้ว มาแล้ว เร็ว ยิง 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 เอา continue เริ่มใหม่ เอาเริ่ม game over อ่า loading รอบใหม่ รอบใหม่ อ่า เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อ่า insert insert
คืออะไรอ่ะน้ำเสียเหรอ
เอาตังค์คืนมา <laughs> เอาตังค์คืนมา
อะไรมันไม่มีอะไรออกมา
สำหรับเกมนี้ก็ จบเลย <laughs> จบแบบงงๆนะคะ จบแบบงงๆ
เก
แฮปเอ่อ อะไรเนี่ย บอลล่ะ
บอก
Hyper Ball
ส่วน
Hyper Ball
ข้างล่างก็จะเป็นแพ็คแมน
หยอดเลย อ่ะหยอดตังลงไป ปึ้ง อ่ามาแล้ว มาแล้ว โอ้ปลาบอล
ตะวันเดี๋ยวพี่เลือกเกม
บอลไหลมาแล้วบอลไหลมาแล้ว
เอาเกมอะไรดี
ทำไมมาน้อยจังเลยอ่ะ
มาเอามาเอามาเอามา
เดี๋ยวก็ออกมา เอาเกมปิรันย่าไหมตะวัน เกมปิรันยา
อ้าวมาเยอะแล้ว
เกมปิรันย่าเนาะ
อ้าวโยนปึ๊กเลือกเกม
ตอนนี้น้องตะวันบอกว่าเอามาเอามาเอามา
เลือกเกมแล้วพี่มิวเลือกเกมแล้ว ปิรันย่านะ อ่ะเลือกปลาดีเลือกปลาเริ่มเล่นเลย
สีฟ้าได้สามคะแนนเขียวได้สี่คะแนนและสีแดงได้ห้าคะแนน
Okay.
โอ้ต้องเลือก
เอาสีแดง
มีแต้มพิเศษจากการปลาเต่า
ปลาเต่าจะได้เยอะ
ห้ามปลาห้ามปลานกที่บินไปมา
อ่ะเริ่มเลยสตาร์ทมาแล้วเฮ้ยปลาเร็วปึ๊ก สีแดงสีแดง สีแดง เฮ้ยสีแดงตะวันสีแดง ตะวันเร็วตะวันเร็วตะวันเร็ว โอ้มันมันมากมันมาก โอ้สีแดงตะวันสีแดงมา สีแดงสีแดงมาแล้วตะวัน เอาพี่มิวพี่มิว เอ้ยเอ้ยลุงกัดลิงปลาลุงกัดลิง กัดขาลิงแล้วมิว ไปเร็วตะวันปลาเร็วโอ้ยปลาปลาสีแดงนะตะวันสีแดงนะ โอ้โหตะวันปลาใหญ่เลย
ปลาเต่าได้ ปลาเต่า
สนุกมากสนุกมาก โอ้โหปลาทีสองโอ้ยเร็วเร็วเร็วรีบช่วยลิงเข้ารีบช่วยลิงเข้า
สีแดง
สีแดง
ห้ามปลานกนะห้ามปลานกนะ
อ้าโดนนกลบหก
ห้ามปลานกกดข้ามไป
โอ้
เฮ้ยเร็วเร็วตะวันเร็วเร็วตะวันเลยปลาเลยปลาเลย ปลาเร็วปลาเร็วเร็วตะวันตะวันสู้สู้ตะวันสู้สู้ตะวันสู้สู้เฮ้ย ได้เท่าไหร่เจ็ดสิบสาม อี
โดนตัวใหญ่กัด
game over แล้ว
เพราะน้องตะวันปลาตัวสุดท้ายไม่ได้ อ่าโยนไปฝั่งนู้นตะวัน
สะ อ่าเก็บบอลเข้าไป game over
เหลือเอานะพี่เมล
สำหรับคลิปเล่นเกมวันนี้
น้องตะวันขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องตะวันไปจีด้วยนะคะ เอาเงินฉันมา
<laughs>